หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
น้องบิงน้องไบร์ทมาหาป้าแบงค์หน่อยเร็ว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็มาเที่ยวที่ข้าวหอมรีสอร์ทนะครับ ที่เขาค้อที่นี่นะครับมีรูปปั้น มีม้าโพนี่เยอะมากๆ ไหนครับน้องไบร์ท
สีม่วงเหมือนอะตัวนี้เลย
โหน้องไบร์ทถืออะไรมาครับ
ถือสลาม
ถือสลามมาเหรอ
เฮ้ยใช่จะบอกได้ นี่
ของบิงก็มีเหรอครับ
แต่มาไม่เหมือนกัน
นี่นะครับน้องๆ แล้วก็น้องบิงน้องไบร์ทรู้ไหมม้าโพนี่มีหลายตัวแบบเนี้ยม้าโพนี่ก็จะออกไข่ด้วยนะ ใช่เด็กๆเคยเห็นไข่ม้าโพนี่ไหม
ไม่เคย
เป็นไข่เซอร์ไพรส์ด้วยนะ เรามาตามหาไข่เซอร์ไพรส์ม้าโพนี่กัน
อ้าว
ดูซิว่าม้าโพนี่จะไข่เซอร์ไพรส์ไว้ตรงไหน หาเจอหรือเปล่า อยู่ตัวไหนนะ มีไหมครับ มีไหม มีไหม เจอไหม เจอไหมครับ โอ้โห ไม่เจอ เอ๊ะ ไข่เซอร์ไพรส์ม้าโพนี่อาจจะอยู่บนนู้นหรือเปล่า
ตรงไหน
พ่อแบงค์เห็นแวบๆอ่ะ อยู่ตรงป้ายอ่ะ อยู่ตรงป้ายเขาค้ออ่ะ เจอไหมครับ เจอไหมครับ อยู่ด้านบนน่ะหุยเหมือนไบร์ทจะเห็นนะ เป็นสีชมพูวางอยู่อ่ะเฮ้ยไบร์ทเจอแล้วครับ เอ้ยเอ้ยไบร์ทหยิบมาแล้ว นี่ไข่เซอร์ไพรส์ม้าโพนี่สีชมพู โหเหมือนมีตัวด้วยนะ เหมือนมีตัวนะ เด็ก
ไข่มันจะฟักแล้วอะ
ๆฮะไบร์ทไข่จะฟักเหรอ เอ้าน้องไบร์ทเรียกแม่มาเร็ว
แม่ไข่มันจะฟักแล้วแม่
ไข่โพนี่จะฟักแล้วไม่กิฟเร็วไม่กิฟ
ไข่พวกนี้จะฟักแล้ว
อะไรลูก
ไข่พวกนี้จะฟักแล้ว
ไหนคะ ดูหน่อย
ไบร์ทลุกเร็วนี่ไงไข่อยู่นี่ไม่กิฟ
หืม
จริงไข่มาจากม้าโพนี่ตรงนี้แหละ
ไข่โพนี่ ทำไมมีแค่ครึ่งลูกครึ่งฟองแล้วเนี่ย
มันเป็นไข่เซอร์ไพรส์ไงไม่กิฟ ถ้าแกะมา
จะฟักแล้วเหรอเฮ้ยพ่อมันจะฟักแล้วอะจริงๆไปแล้ว
เฮ้ยไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว
ทำไมฟักเก่งอะ
เอามาฟักบนนี้เลย ตอนนี้นะครับไข่ม้าโพนี่จะฟักแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร เป็นไข่เซอร์ไพรส์ด้วย ออกแล้วเหรอจะออกแล้ว จะออกแล้วจะออกแล้วปึ๊บ เฮ้ยว้าว
เฮ้ย
มีของเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในสองฟอง
เฮ้ย
สำหรับสองคนเลยอะ น้องไบร์ทเอาฟองไหนครับ เรามาแกะของน้องบิงกันก่อนไหมกิฟ
มาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะ
แกะดูสิ เราจะแกะออกมาได้ไหมครับ หุยเห็นอะไรแวบๆอ่ะ มีเชือกอะไรอ่ะมันมีวิธีการแกะด้วยนะต้องดึงเหรอไม่น่าเลอะนะ
นี่เหรอ
โอ้แค่นี้แค่นี้อ๋อแค่นี้ไม่เลอะมากไม่เลอะมากหูมันมีขุยๆอะไรออกมาด้วยอ่ะ
ใช่
หูเป็นขุยเซอร์ไพรส์อ่ะ ไม่เลอะนะครับไม่เลอะมาก โอ้ดูดิเยอะเลย
อย่าเอาออกไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวเลอะที่เขาลูก
ใช่เดี๋ยวมันปิวเดี๋ยวมันปิว
พ่อแบงค์
ครับว่าไงครับ
มันแกะไม่ออกอ๋อ
หูแกะยากเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้ หุยได้แล้ว
เฮ้ย
หุยน่ารักอ่ะ
ไหนลองจับดูมันเหมือนมีตัวด้วยอ่ะ
เหมือนมีตัวเหรอเป็นลูกของม้าโพนี่จริงๆเหรอ
หนูเห็นสีแล้วหนูเห็นสีแล้ว
ดูซิเราได้สีอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยก่อนอื่นเราดู
อ่ะดูอันนี้ก่อน
ใบคู่มือที่เขาให้ไหม
ใช่
นี่
โอ้มีหลายตัวเลย
24 ตัวเลยนะ
เหรอ
24 ตัว
ใช่
โอ้มีทั้งตุ๊กตาเจ้าหญิงแล้วก็ม้าโพนี่เยอะมากงั้นเรามาลุ้นกันว่าน้องบิงจะได้ตัวไหน
ไม่อยากได้แล้วอ่ะ
มา
มา แกะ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 
โหไม่มีกรรไกรด้วยอุ้ย
หมูแกะง่าย อึบอึบอุ้ยอุ้ย ว้าว
เฮ้ยตัวไหนไหนบิงลองสิ
ได้ตัวน้อยน่ารักสีเหลืองนะครับน้องบิงได้ตัวสีเหลือง
ตัวไหนเนี่ย
มาเรามาดูกันซิตัวไหนให้บิงช่วยหาซิตัวแรกนี้เลยไม่กิฟ
ตัวไหนคะพ่อตัวไหนคะบิง พ่อ
โอ้ตัวแรกเลย
ดูเหมือนกันเลย
โททอรี่กิตเตอรี่
ใช่ไม่กิฟลองประกอบฐานสิจะได้ยืนได้
ใช่เขาเป็น สีกิตเตอร์
ใช่ผมสวยมากบิงได้ตัวสูงสุดเลยอะตัวแรกอะ
นี่เขาจะยืนได้
ยืนได้แบบนี้
แล้วเขาก็มีที่อยู่ด้ว้ย
โอ ต้องเข้าไปอยู่ในนี้ก็ได้สวยมากเลยบิง
น่ารักมากมาก
ชอบไหมครับบิง ชอบงั้น
เนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปดูอะไร
พาไปดูตรงนู้นหน่อยเหรอไปดูซิไปดูไหนของบิงของบิงเป็นลูกของอันไหนครับเหมือนอันไหนมั่งอ๋อตัวนี้
แต่มันเปลี่ยนสีผมไปแล้ว
อ๋อเปลี่ยนสีผมได้ใช่ไหมโอ้อันนี้โพนี่ตัวแม่คลอดลูกออกมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวเนี้ย
ใช่งั้นเราไปลุ้นของพี่ไบร์ทกันต่อไปของพี่ไบร์ทจะได้ตัวไหน โอเคพี่ไบร์ทพร้อมไหมครับ
พร้อม
เรามาลุ้นของพี่ไบร์ทกันพี่ไบร์ทเป็นไข่สีส้มนะครับ
มา
ให้แม่กิฟช่วยแกะ
ขั้นที่หนึ่งเราต้องแกะในนี้นะอย่าเล่นนะเดี๋ยวเลอะหนึ่งเราต้องกดตรงนี้ก่อน
กดตรงนั้น
ตามรอยปะเขา
เขามีวิธีการแกะ
ปึ๊บเปิดออกมา
แล้วให้ไบร์ทเป็นคนดึง
คือหนัง
โอ้ ออกมาแล้วดู โอ้โหของไบร์ทออกมาเยอะอะบิง โอ้ดูดิพวกเรา เยอะมากเลยอะ
พี่บอก
โอ้จริงๆแล้วเราดึงออกมาก็ได้นะเมื่อกี้ลองดึงสิได้ไหมดูออกไหวไหม เฮ้ยออกไหวเมื่อกี้มันออกตรงนี้ได้
เฮ้ยแม่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไข่ไม่พังด้วย แต่แน่นนิดนึง โอ้โหของไบร์ทได้ตัวใหญ่เหรอ
มันติดตัวเขาอะ
ใช่ไบร์ทได้ตัวใหญ่แน่ๆเลย
มันต้องแกะ
ต้องแกะอ่ะแกะ
ออกข้างบน
นี่
อ่ะ
ทำไมมัน
ไบร์ทลองเปิดซิไบร์ทอยากได้ตัวไหน
เรามาดูกระดาษกันก่อนมี24ตัวเหมือนกันนะ อุ้ย
อ๋อ พ่อ
ใช่
เดี๋ยว
ใช่ พ่อแบงก์ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่บิงยังได้ตัวนี้เลย
ใช่ได้ตัวที่อยู่ข้างหน้า
ไบร์ทก็ต้องได้ตัวนี้อะสิ
ไบร์ทก็ต้องได้ตัวนี้สิขึ้นเรือด้วย
ใช่
ไบร์ทตรงนั้นมีน้ำเดี๋ยวถ้าเป็นตัวที่นั่งเรือจริงๆอ่ะไบร์ทเอาไปล่องน้ำดูนะ เดี๋ยวพ่อพาไปมันมีที่ล่องน้ำอยู่มาไบร์ทมาลุ้นกัน ใช่ตัวขึ้นเรือหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม มีเรือไหม มีเรือไหมมีเรือจริงๆด้วย น้องไบร์ทได้ตัวขี่เรือ
หนูขอขี่เรือด้วย
อ๋อมันเหมือน ไม่คิดมันเหมือนกับที่ปกมันมีไง
ใช
แล้วก็เขาบอกว่าเราได้
่
อยากขี่ด้วย
ตัวนี้ แล้วก็ข้างหลังมีอะไรบ้างแค่นั้นเอง
อุ๊ยแต่ว่าของไบร์ทอ่ะ
ใช่มันจะไม่เหมือนของบิง
ไม่เหมือนกันนะ
ใช่คนละแบบกันเลย
ของบิงจะเป็นพวก สี glitter สี shimmer สี
ใช่
metallic
ใช่
สี sparkly
สี bright
สี bright อันนี้จะเป็นแบบแนวแบบ
อันนี้ก็มีสี bright มีสี glitter
ปอมปอม
อันนี้อะไรอ่ะ
fruity glitter นี่ไบร์ทเป็นนี้เป็น bright color เฮ้ย
ใช่ โอ้ไบรท์ได้แบบ Bright Color เป็นชื่อไบรท์เลยไหนประกอบสิ นี่ของน้องไบรท์นะครับน่ารักมาก หมาโพนี่ยูนิคอร์นอยู่บนเรือ น้องไบรท์ครับไปลงน้ำไหมลองเอาเรือไปลงน้ำไหม
ไม่อ่ะ
งั้นกลัวน้องเขาเปียกอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไร นี่นะครับไข่เซอร์ไพรส์ที่เราได้มาจากม้าโพนี่สวยมากๆน้องบิงน้องไบร์ทชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
มันแบบ